โพสต์ด่ากันไปกันมา แจ้งความได้ไหม ถ้าเกิดว่าทั้งสองฝ่ายมีเรื่องกัน แล้วโพสต์ด่ากันกลับไปกลับมา แบบเนี้ยจะแจ้งความได้ไหม คำตอบก็คือก็สามารถแจ้งความได้ครับ เพราะว่าเวลาไปแจ้งความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปแจ้งความอ่ะ จะเอาข้อความที่ตัวเองโดนด่าเท่านั้นไปแจ้งความ แล้วตำรวจก็จะสามารถรับแจ้งความได้ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นหน้าที่ของอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ เอาข้อความทั้งหมดไปให้ตำรวจดู เอาพยานหลักฐานไปในชั้นสอบสวน เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าทั้งหมดอ่ะเป็นการทะเลาะวิวาทกัน มีการด่ากันไปกันมา ไม่ใช่เราไปด่าอีกฝ่ายเพียงแค่ฝ่ายเดียว แบบนั้นก็จะทำให้ที่อีกฝ่ายไปแจ้งความอ่ะกลายเป็นการทะเลาะวิวาท ก็คืออีกฝ่ายจะไม่ใช่ผู้เสียหาย เพราะว่าอีกฝ่ายอ่ะก็มีส่วนเป็นคนเริ่ม มีส่วนเป็นคนผิด มีส่วนที่ด่าเราด้วย ไม่ใช่เราไปด่าเขาอีกฝ่ายเดียว สรุปนะครับ ถ้าโพสต์ด่ากันไปกันมาสามารถแจ้งความได้ก็จริง แต่ก็สามารถสู้คดีได้ด้วย